วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
ครับ
ก็มีความสุขสันต์กันแบบหวานเชื่อมกันมาตลอดทั้งวันเลยนะฮะวันนี้ก็มีแต่ความหอมหวานวันนี้มีแต่รอยยิ้มนะฮะวันนี้ยิ้มทั้งยิ้มทั้งบนใบหน้าแล้วก็ยิ้มเข้าไปถึงหัวใจด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันชื่นคืนสุขสำหรับคนที่ โดยเฉพาะคนที่ วันนี้ไปจดทะเบียนหรือว่าคนที่มีอดีตเกี่ยวกับวันนี้อย่างสมมติว่าในอดีตเคยไปจดทะเบียนด้วยกันในวันนี้วันนี้ก็จะฉลองครบรอบกี่ปีก็ว่าไป
อ๋อ
ใช่ไหมวันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ
เออ
วันวาเลนไทน์นี่ทั่วราชอาณาจักรท่านผู้ชมฮะวันนี้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดเด่นๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุรินทร์กระบี่ตรังนะฮะ ล้วนแล้วแต่งานยุ่งอ่ะวันนี้จะต้องไปเป็นประธานในการจัดพิธีมงคลสมรสแล้วแต่ละจังหวัดแต่ละท้องที่เนี่ยโอ้โหสมรสกันหลายสิบคู่นะแต่คู่ที่ฮือฮาคู่ที่ฮือฮามีเยอะนะฮะวันนี้มีเยอะมากคู่ที่น่าสนใจคู่หนึ่งก็เกิดขึ้นที่กระบี่ครับ
อืม
กิจกรรมในวันวาเลนไทน์ที่กระบี่นะครับทางอำเภอเมืองได้จัดให้มีการจดทะเบียนสมรสกันที่แหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง เรียกว่าคลองรูดนะอยู่ในตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่เพื่อให้คู่รักที่ต้องการจะมาจดทะเบียนสมรสกันในวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมบรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้านะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับท่านสมชายหานภักดีปฏิมาเป็นประธานในพิธีมีคู่รักบ่าวสาวทั้งหมดสิบเอ็ดคู่มีทั้งคู่รักชาวไทยและคู่รักระหว่างคนไทยกับคนต่างชาติอีกสามคู่ เห็นไหมอันนี้เจ้าสาวนะฮะหน้าตาสะสวยนะครับเจ้าสาวก็แตกต่างอายุกันไปนะครับ นี่ฮะแต่คู่ที่เป็นไฮไลท์ก็เออขบวนในการจัดพิธีมงคลสมรสที่กระบี่เนี่ยนะฮะเขามีขบวนกลองยาวมีแห่ขันหมากแล้วก็มีนางรำร่วมกว่าร้อยชีวิตร่วมขบวนแห่มานะครับ คู่ที่ฮือฮาก็คือคู่ของคุณลุงสนั่นสงกล อายุหกสิบเก้าปีเป็นชาวตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ครับควงคู่รักนะฮะก็คือนางสาวสมนึกแสงแก้วอายุห้าสิบหกปีครับ สามีอายุหกสิบเก้าภรรยาอายุ ห้าสิบหกมาร่วมจดทะเบียนสมรสที่ฮือฮาเพราะคุณลุงสนั่นบอกนะบอกเอาไว้อ่ะเดี๋ยวฟังจากปากคุณลุงเองนะครับ
โอเคครับ วันนี้ฉะนั้นมาจดทะเบียนสมรสเป็นวันประเด็นใต้วันแห่งความรัก รักนี้ผมคิดว่าเป็นรักครั้งสุดท้ายของผมเพราะว่าผมได้มาแล้วสิบสี่คนต่างคนนี้พอดีวันนี้มาจดวันที่สิบสี่ คนที่สิบสี่ เดี๋ยวผมมาเกิดวันนี้ในการวันพุธ ตรงเป๊ะเลยเพราะว่าคนนี้แหละคนแห่งความรักของผมคนที่ได้ทุกวันมาถึงวันนี้ได้กับคนนี้มาสิบปี
นี่ครับ คุณลุงอายุหกสิบเก้าวันนี้ควงภรรยานะฮะคนที่สิบสี่คนที่สิบสี่นะ
โอ้โฮ คนที่ สิบสี่ ฮะ
ใช่ฮะ
โอ้โฮ
คนที่สิบสี่ก็เลยมาจดทะเบียนในวันที่สิบสี่วันนี้
นี่ โอ้โฮ
นี่อายุหกสิบเก้าผ่านมาแล้วสิบสามคนนะ
คุณลุงคุณลุงปลอดภัยดีนะ <laughs> ปลอดภัยดีมาจนถึงทุกวันนี้
แต่ว่าตามข่าวไม่ได้บอกนักข่าวก็ไม่ได้ถามนะว่าก็คงจะไม่อยากจะถามเรื่องรื้อฟื้นอดีตแบบไม่ดีอะนะ
โอ้โห เออ
เอาว่าทำไมสิบสามคนที่ผ่านไปเนี่ยทำไมถึงเยอะแล้วทำไมถึงเลิกกัน
เออ
อะไรเงี้ยมันถามก็ไม่ดีนะวันนี้บรรยากาศดีๆนะก็เลยมองแต่อนาคตอย่างเดียวก็เลยไม่ได้ถามเอาเป็นว่านะเจ้าสาวเนี่ยคือคนที่นั่งด้านขวาเนี่ยอายุห้าสิบหกเป็นคนที่สิบสี่ภรรยาคนที่สิบสี่ของคุณลุงสนั่นนะ
โอ้ นี่
และที่สำคัญนะคุณธีระฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
อยู่กับคนนี้มาสิบปีแล้วนะฮะ
เหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อ
อยู่กินกับคนนี้มาสิบปีแล้วฮะ
อ๋อก็คงจะอย่าง
แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วแกบอก
อย่างที่ลุงบอกอะรักครั้งสุดท้าย
ใช่
เออ
เออสิบปีนะฮะแสดงว่าคนที่ผ่านๆมาคนที่สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ดเนี่ยอาจจะ อาจจะไม่นานเท่าใช่ไหม
อืมอืมอืม
เพราะดูจากอายุแกด้วยแสดงว่าคุณลุงเนี่ยอยู่กับ ภรรยาคุณสมนึกเนี่ยมาตั้งแต่อายุห้าสิบเก้านะฮะ
อ่า
อายุห้าสิบเก้านะฮะ แล้วก่อนอายุห้าสิบเก้าเนี่ยก็คือมีเวลา มีเวลาเท่าไหร่เนี่ย สำหรับการมีแฟนมาสิบสามคน
อืม
ใช่ไหมฮะ
คือ
โอ้หักคนนี้ไปสิบปีอะ
อยู่กับคนที่สิบสี่เนี่ยสิบปีนะ
นั่นน่ะสิ
โอ้โห
หักไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่สิบปีนี้มีสิบสอง สิบสามแสนไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่มีทีละคน
เออไม่ใช่
เอ๊
โอ้โห
เนี่ยฮะ คือฮาไหมท่านผู้ชมฮะ นี่ที่กระบี่ฮะ
คนที่สิบสี่ นี่นะฮะ
ดูหน้าตาสดใสนะเห็นไหมฮะ
ใช่ นี่นะฮะยังยังดูแข็งแรงอยู่นะหกสิบเก้านะฮะปีหน้าเจ็ดสิบแล้วนะ
เออ
โอ้โห
เป็นยังไงฮะ
อีกที่หนึ่งท่านผู้ชมฮะ วันนี้ที่มีการจดทะเบียนสมรส อุทยานปราสาทหินพิมายที่นครราชสีมาวันนี้ท่านนายอำเภอพิมายนะครับนายอำเภอศิวะเสก สินโทรัมก็เป็นประธานพิธีจดทะเบียนสมรสจดทะเบียนรัก
อ่า
แจ้งประจักษ์รักยิ่งใหญ่ณปราสาทหินพิมาย นี่นะฮะปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยยั่งยืนยาวนานนิจนิรันดร์โอ้โหนี่ชื่อเขายาวเฟ้ยเลยฮะ ก็มีผู้มาเข้าจดทะเบียนสมรสในวันนี้ทั้งหมดห้าคู่นะครับทางอำเภอพิมายก็จัดวิวารักนิรันดร์นับพันปีที่ปราสาทหินพิมายครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพื่อให้คู่รักได้จดทะเบียนสมรสยาวนานนับพันปี นี่นะก็ถือว่าเอาเลิกเอาชัยนะเอาเคล็ดมาจดทะเบียนที่ปราสาทซึ่งเป็นปราสาทที่โอ้โหอยู่ยั้งยืนยงมาเป็นพันปี
ใช่ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากฉะนั้นมาจดที่นี่เนี่ยก็จะทำให้เอ่อเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่ารักของหนุ่มสาวต้องยืนยงแน่นอน นี่นะฮะ นายอำเภอพิมายแต่งชุดเป็นท้าวปาจิต ในประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของเมืองพิมายนะครับ ก็นายอำเภอเป็นประธานจดทะเบียนสมรส นี่นะฮะ แล้วก็ทุกคนแต่งชุดไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
อืมอืม
ตาม
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ
ระเบียบของสำนักทะเบียน
ของเมืองโบราณ
อ่า
ด้านในอุทยานปราสาทหินพิมาย
ตามระเบียบ เลยครับเมื่อจดเสร็จเนี่ย
นี่นะฮะ
นายทะเบียนจะต้องอวยพรแล้วก็ให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตของทั้งคู่
ก็ถือว่า เอ่อ เป็นความสิริมงคลอย่างหนึ่ง
ใช่
นะเป็นความสิริมงคลอย่างหนึ่งที่ได้มาจดทะเบียนสมรสที่นี่นะครับ
ก็ถือเป็นโบราณสถาน
เดี๋ยวมอบไปเลยครับให้นายทะเบียนทำท่า
นะที่สำคัญ
โบราณสถานที่สำคัญ
ปราสาทหินนะฮะ
นี่นะฮะแล้วก็ที่นครราชสีมาจุดนี้มีจดทะเบียนสมรสนะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งของที่นี่นะฮะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ จดทะเบียนสมรส ลอยฟ้าวิวาหลานย่า ร้อยกว่าคู่นะครับเดินทางโดยขบวนรถรางมาสักการะ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับแล้วก็มีการลอดซุ้มประตูชุมพล
โอ้โห
ขึ้นรถรางนะครับเดินทางไปจดทะเบียนที่โรงแรมเซ็นทาราโคราช
นี่เห็นนี่คู่บ่าวสาวทั้งนั้นนะท่านผู้ชมนะ
โอ้โหร้อยกว่า
ที่นั่งก็ยังลง
ร้อยกว่าคนท่านผู้ชมครับ
เออเอาบางคนมีลูกแล้ว
อ่าใช่
อ่า นี่ฮะ โอ้โห
นี่
นี่อันนี้พิธีสำคัญฮะ
ชื่อเขางานสิบสี่กุมภาสมรสลอยฟ้าวิวาหลานย่าโอ้ชื่อดีนะฮะ ชื่อดี นี่นะฮะแล้วก็ จดทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ จดทะเบียนสมรสพร้อมกับชมบรรยากาศชั้นยี่สิบของโรงแรมเซ็นทาราชมวิวเมืองสามร้อยหกสิบองศา ครั้งแรกในโคราช นี่นะฮะพื้นที่ด้านบนเห็นไหมก็ตกแต่งให้ ประดับประดาไปด้วยดอกไม้ มีการใส่ชุดลายแมวโคราชนะฮะโมโนแกรม
ใช่เสื้อ เสื้อเห็นชัดเลย
นี่ เสื้อเนี่ย
นี่
สดใสเลยนะครับ โอ้โหงานนี้เนี่ยแบบ ค่อนข้างจะครบเครื่องเลยนะ
อืม
ได้จดทะเบียนสมรสนะฮะได้ไปสักการะย่าโมได้ไปอยู่บนชั้นสูงของโรงแรมเซ็นทาราชมวิวเมืองนะฮะ
ใช่ใช่
ได้ใส่เสื้อที่เป็นลายโมโนแกรมแมวโคราชโอ้โหซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์
มาทั้งสองครั้งนะครับ
โอ้โห
ทีเดียวได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ผมอีกปีหนึ่งก็ถือว่า
คู่นะฮะ
ได้มาโครงการที่ดีนะครับเป็นการ
ร้อยร้อยคู่ท่านผู้ชมฮะ
ส่งเสริมสถาบันครอบครัว
โอ้
นะ
ให้มีความเข้มแข็งแล้วก็มีการจดทะเบียนสมรส
ยิ่งใหญ่มากอ่ะ ถ้าในแง่ของปริมาณนะจำนวนนะที่นี่ไม่เป็นสองรองใครนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่ง
นครราชสีมานะฮะ
แต่ละ
ศักดิ์สิทธิ์
นะ
จังหวัดถ้าจัดดีๆนะผมว่าคนในจังหวัดนั้นเนี่ยก็อยากจะ
ดวงวิญญาณ ของท้าวสุรนารี
จดทะเบียนสมรสที่จังหวัดตัวเองแหละ
ใช่ใช่ถูกต้อง
นะ หากิมมิคนะหากิมมิคมาเล่นกัน
ต้อง เออ นะ นี่ก็ไปที่ปราสาทหินพิมายก็มีมาสักการะนะฮะเอ่อเป็นลูกหลานย่าโมนะฮะ จดทะเบียนฮะ จดจดทะเบียนลอยฟ้าครับ
จดทะเบียนลอยฟ้า
และอีกจุดหนึ่งครับจดทะเบียนบนหลังช้างจดทะเบียนบนหลังช้างเนี่ยมีสองที่
ครับ
เอาที่แรกก่อนที่สุรินทร์นะฮะ
อืม
วันนี้จดทะเบียนสมรสบนหลังช้างประจำปีนะครับครั้งที่สิบห้าโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณพิจิตรบุญทันเป็นประธานงานนี้ก็มีขึ้นที่สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาอยู่ที่อำเภอเมืองครับ ก็นำเอาอัตลักษณ์การแต่งงานแบบกลุ่มชาติพันธุ์กุยหรือว่ากวยโบราณของจังหวัดสุรินทร์ที่เรียกกันว่าพิธีซัตเตมาเป็นสิ่งจูงใจเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนจังหวัดสุรินทร์รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์เชิงวัฒนธรรมประเพณีการแต่งงานของชนพื้นเมืองกลุ่มชาติพันธุ์กวยนะฮะและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดให้คึกคักนะครับนี่เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการโลกของช้าง Elephant World อีกทางหนึ่งนะครับกิจกรรมในช่วงเช้าก็จะแบ่งไปเป็น step เป็น step เป็นขั้นตอนไปนะครับพิธีซัตเตนะฮะ แล้วก็มีการร่วมเลี้ยงอาหารช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนให้คู่บ่าวสาวขึ้นนั่งบนหลังช้างนะเพื่อทำพิธีมอบทะเบียนสมรสบนหลังช้างครับและร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ในพิธีจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ก็มีท่านผู้ว่าพิจิตรนะครับเป็นประธาน ท่ามกลางประชาชนนักท่องเที่ยวมากมายมาเป็นสักขีพยานบรรยากาศอบอุ่นมากครับ
อืม
เห็นไหมฮะ คู่สมรสทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศสามสิบคู่นะครับมีทั้งมาจากสหรัฐฝรั่งเศสฮ่องกงเม็กซิโกอินโดนีเซีย ท่านผู้ชมอันนี้เป็นชาวต่างชาติเยอะเลยนะฮะ เพราะว่าชาวต่างชาติหลายๆคนเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ของช้างที่สุรินทร์อยู่แล้ว
อ๋อ
ฉะนั้นเวลาจะแต่งงานเนี่ยก็จะมาแต่งงานที่นี่
อืม
ใช่ไหมก็อาจจะจดทะเบียน สมรสบนหลังช้างช้างเชือกที่ตัวเองเป็นสปอนเซอร์ก็ได้
เออ
ครบเครื่องเลยฮะ มีพิธีเรียกขวัญผูกข้อไม้ข้อมือนะฮะ มีพิธี ฮาวปรึงจองใดโอ้พิธีโบราณมากฮะ อีกจังหวัดหนึ่งที่บนหลังช้างก็แน่นอนฮะชลบุรีสวนนงนุชพัทยาครับผู้จัดการทั่วไปคุณพัฒนัน ขันติสุขพัฒน์นะสุขพันธ์โทษครับผู้จัดการทั่วไปสวนนงนุชพัทยานะครับร่วมกิจกรรมจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างมีคุณภัควัฒน์ขันทะหิรันในอำเภอสัตหีบเป็นประธานครับ กิจกรรมในครั้งนี้ก็ทางอำเภอจัดส่งหน่วยเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกในการจดทะเบียนนะครับ นี่เป็นบริเวณสวนลอยฟ้าซึ่งเป็นสวนแปลกและใหม่ที่สุดของโลกด้วยนะฮะอยู่ที่นี่
อืม
การจัดงานครั้งนี้เป็นไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการครับ มีขบวนแห่ขันหมากนำคู่สมรส นับได้เก้าคู่ นั่งบนหลังช้างเก้าเชือก และนักแสดงสวนนงนุชพัทยาอีกกว่าร้อยคนร่วมขบวนสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคู่บ่าวสาวที่มาร่วมงาน รวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวได้พบกับประสบการณ์ใหม่
เออ
คือคู่บ่าวสาวเนี่ยเก้าคู่แต่ว่าญาติพี่น้องเขาอีกเท่าไหร่
ครับ
นะฮะไปกันแบบโอ้โหเยอะแยะนะฮะ สำหรับคู่รักที่ร่วมจดทะเบียนสมรสวันนี้จะได้รับสิทธิ์เที่ยวชมสวนสวยฟรีและห้าสิบท่านแรกจะได้รับบัตรรับประทานอาหารกลางกลางวันฟรีนะครับ นี่ครับ แล้วก็ของที่ระลึกมาที่สวนนงนุชก็ต้องได้ต้นไม้ฮะเป็นต้นไม้มงคลที่ทางสวนนงนุชพัทยานะฮะ
เอ อ
มอบให้อย่างเต็มที่นะฮะมอบให้ด้วยหัวใจครับ
นี่เห็นความความยิ่งใหญ่ความพร้อมของสวนนงนุช
และครบเครื่อง
ความ ใช่คือ ไม่ว่าจะมีเทศกาลอะไรเนี่ยสวนนงนุชจัดได้หมด ใช่ไหมนั่นแสดงถึงความพร้อมของเขานะ
ใช่ จะตรุษจีนสงกรานต์เดี๋ยวสงกรานต์ก็มี
นี่
คริสต์มาสเอากับเขาหมดนะฮะ
<laughs> นี่
โอ
พร้อมมาก
้
นี่นะฮะ
ก็แสดงว่าช้างที่นี่ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างเขาฝึกมาอย่างดี
ใช่ไหมฮะ ใช่วันแม่วันพ่อวันเด็กโอ้โห
นี่และอีกที่หนึ่งฮะท่านผู้ชมครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือตรังนะฮะวิวาใต้สมุทรวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับท่านทรงกรดสว่างวงศ์เป็นประธานในพิธีจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่ให้กับคู่บ่าวสาวในงานวิวาใต้สมุทรครั้งที่ยี่สิบเจ็ด งานนี้ท่านผู้ชมฮะ ชื่อเสียงเนี่ยเป็นระดับโลกไปแล้วนะฮะ
ใช่
วิวาใต้สมุทรเนี่ย ก็มีท่านนายอำเภอกันตังนะครับมาเป็นนายทะเบียน บรรยากาศก็ชื่นมื่นนะครับการจดทะเบียนสมรสจริงในครั้งนี้มี คู่บ่าวสาว
ให้
มาจดทะเบียนสมรสนะครับห้าคู่จากสิบสองคู่
ท่านนะครับ ว่า เกาะนี้ ความสวยงามเพราะว่ามีความสมดุลสวัสดีครับ
นะฮะ ส่วนหนึ่งไม่ได้จดทะเบียนส่วนหนึ่งได้จดทะเบียนสมรสกันก่อนหน้านี้แล้วอ่าอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนี่นะฮะ แล้วก็จดเสร็จก็ได้มีการมอบทะเบียนสมรสอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวโดยทางนายอำเภอกันตังและผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับ นี่นะฮะ หลังจากจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่เสร็จแล้วคู่บ่าวสาวก็ถ่ายภาพบนเกาะกระดานไว้เป็นที่ระลึก
อืม
นี่นะฮะรับประทานอาหารร่วมกันเมนูที่ใช้รับรองคู่บ่าวสาวนะครับก็เป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลสดใหม่เครื่องดื่มม็อกเทล จบภารกิจบนเกาะกระดานแล้วนะฮะคู่บ่าวสาวสิบเอ็ดคู่ก็เดินทางไปที่ บริเวณหินก้อนเดียวหน้าถ้ำมรกต
อืม
เพื่อดำน้ำจดทะเบียนสมรสใต้ทะเล รถทรายสัง นี่ จดบนบกแล้วเนี่ยไปจดใต้ทะเลอีกด้วยนะฮะ
เออ
นี่ โอ้โห รถแล้วก็มีมีรถทรายสังด้วยนะท่านผู้ชมฮะ ไม่ใช่น้ำสังนะทรายสัง
ก็คือใช้ใช้ทรายแทนน้ำ
ใช่ใช้ทราย
อ๋อ
ที่เดียวในโลกครับจดทะเบียนสมรส ใต้สมุทรวิวาใต้สมุทร
และจุดที่เป็นไฮไลท์ของประเทศเสมอมาเพราะว่ามีชื่อสถานที่ชื่อเขตเป็นมงคลก็คือเขตบางรัก
ครับ
นะฮะวันนี้ก็จัดที่ปีนี้จัดที่อาคาร Jewelry Trading Center กรุงเทพมหานครนะฮะโดยสำนักงานเขตบางรักร่วมกับสภาวัฒนธรรมเขตบางรักนะครับและก็บริษัทเอกชนอีกหลายส่วนจัดงานพรหมลิขิตผูกพันรักนิรันดร์ณบางรักนะครับ มีท่านรองปลัดกทมนะครับคุณชาตรีวัฒนขจรเป็นประธานในพิธีครับ บรรยากาศตั้งแต่เช้าก่อนเริ่มงานพรหมลิขิตผูกพันนะฮะ ก็มีคู่รักหลายคู่พร้อมใจกันสวมใส่ชุดสีชมพู ที่แสดงออกถึงความรักเดินทางมาเพื่อใช้บริการจดทะเบียนสมรสนะครับนอกสถานที่ในวันวาเลนไทน์ที่ศูนย์การค้า Jewelry Trade Center นะครับ สำหรับ เขตบางรักปีนี้นะเขา ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ว นะครับว่าใครวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จะมาจดทะเบียนนะครับก็คือ ถ้าให้เริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างภายในวันนี้เลยเนี่ยไม่ไม่ทัน ฉะนั้นจะต้องเริ่มมาก่อนหน้านี้
เออ ใช่
เริ่มมาตั้งแต่ สิบห้า มกราคมท่านผู้ชมฮะ
โอ้โฮ
เริ่มมาตั้งแต่ก่อนล่วงหน้าเดือนหนึ่งนะครับ และตั้งเป้าปีนี้เอาไว้นะฮะเจ็ดแปดเก้าคู่คือเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าคู่นะครับเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าคู่ในช่วงเวลาแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะฮะแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นคือแปดชั่วโมงเตรียมนะทะเบียนสมรสทองคำเอาไว้สิบสองฉบับ มอบให้ ตั้งเป้าไว้เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าวันนี้ได้ทั้งหมดเน็ตเน็ตนะฮะเลขสวยมากครับแปดร้อยเก้าสิบแปดคู่
โอ้โฮ
เกินไปเยอะนะฮะ <laughs> เกินไปเยอะเลยนะฮะได้แปดร้อยเก้าสิบแปดคู่นะฮะ และไม่เพียงเท่านั้น กิจกรรมที่ได้รับการจัดปกติในปีนี้มีอะไรที่พิเศษนะครับมีการจัดกิจกรรมการจดแจ้งชีวิตคู่แบบ LGBTQ เขาใช้คำว่าการจดแจ้งชีวิตคู่นะ
เออ
จดแจ้งชีวิตคู่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะฮะ จดแจ้งชีวิตคู่ LGBTQ หรือว่าคู่รักที่มีความหลากหลายทางเพศถ้าแยกแยะ L นี่ก็ก็เลสเบี้ยน G ก็เกย์ใช่ไหมเกย์ก็คือ L เอ่อเลสเบี้ยนก็คือหญิงรักหญิง
อืม
เกย์ก็คือชายรักชาย
ครับ
ใช่ไหมฮะ B ก็คือ B ก็คือได้ทั้งหญิงและชาย
เออ
ไบเซ็กชวลใช่ไหม
เออ
T T นี่ย่อมาจาก transgender นะฮะหรือว่ากลุ่ม คนข้ามเพศนะ T นะฮะและ Q ก็คือ
อืม
queer queer ใช่ไหมออกเสียงถูกไหมฮะ
Queer
ใช่กลุ่มคนที่พึงพอใจ ต่อเพศใดเพศหนึ่ง นะ LGBTQ คู่รักที่มีความหลากหลายทางเพศปีนี้จัดเป็นครั้งแรกท่านผู้ชมฮะ
เออ
ครั้งแรกเลยในชีวิตเลย
ก่อนหน้านี้เคยมีคิดไหมว่าอยากจะให้แบบมีสมรสเท่าเทียมเสียทีอะไรอย่างเงี้ย
คิดค่ะคิดคิดตั้งนานแล้วแล้วก็มาถึงวันนี้แหละได้มาจดเลย
ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่ทะเบียนสมรสแต่ว่าเป็นใบจดแจ้งสมรสเท่าเทียมความรู้สึกเราต่างไหมคะ
ไม่ต่างไม่ต่างก็ก็เหมือนกับว่าเราจดทะเบียนสมรสกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิด ความคิดของเราคิดว่ามันเป็นเทียบเท่ากับใบทะเบียนสมรสของชายหญิงเลยแหละ
ตื่นเต้นนะฮะ ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้พาแฟนมาจดทะเบียน สำนักงานเขตบางรัก เป็นชื่อที่เป็นมงคลนะครับ ครับ
สำหรับก่อนหน้านี้ก็เคยจดทะเบียนมาแล้วรอบหนึ่งวันนี้มาที่สองเกิดอะไรขึ้นครับ
คือมาจดทะเบียนครั้งแรกในปีห้าสาม แล้วภรรยาได้เสียชีวิต นะฮะ ก็ พอครั้งที่สองเนี่ยเราก็ อยากจะได้ความทรงจำดีๆ และเป็นโมเมนต์ชีวิตดีๆอะฮะ
ใช่ค่ะรู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ไม่ไม่เชื่อว่าเขาจะพามาอีกเพราะว่าพี่เขาบอกว่า
จะพามาที่นี่
จะพามาจดทะเบียนนะเราก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นบางรักเราไม่รู้ไงเขาเลยบอกว่าอยากให้มีความทรงจำดีๆ อยากให้ จำ คือเขตบางรักกันเนาะเราก็รู้สึกภูมิใจค่ะรู้สึกตื่นเต้นค่ะที่ที่นี่จัด
ถือว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะมีการเริ่มต้นการจดทะเบียนสมรสมีอะไรอยากจะฝากบอกสามีคนนี้ไหม
ก็ขอให้ดูแลกันตลอดไปเนาะจนกว่านั่นแหละค่ะชีวิตจะ ตายจากกันแล้วกัน
ไฮไลท์ก็คือการจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แต่สิ่งที่ทางสำนักเขตกับผู้ประกอบการในพื้นที่อยากจะให้ดูแลนะคะก็คือการที่มีทะเบียนสมรสทองคำค่ะจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมอัญมณีแห่งประเทศไทยค่ะ ทีนี้ในวันนี้ค่ะเราได้เปิดจองคิวออนไลน์นะคะ มีผู้สมัครเข้ามา แปดร้อยเก้าสิบแปด คู่แล้วค่ะ แต่เรายังรับ walk in นะคะ รวมทั้งมีการจดแจ้งกลุ่ม แอล จี บี ที ด้วยค่ะค่ะ
นี่ฮะนี่ท่านผู้อำนวยการเขตนะครับคุณธราพรอำนวยสารครับ ก็ มีใบทะเบียนสมรสทองคำมอบให้สิบสองแผ่นสิบสองฉบับนะฮะแปดร้อยเก้าสิบแปดคู่นะท่านผู้ชมฮะ ปีนี้คึกคักมากนะฮะแล้วก็อย่างที่ ท่านได้แจ้งไปอย่างที่คู่แรกฮะคุณรำไพมีลาเนี่ยอันนี้เป็นคู่รักความหลากหลายทางเพศนะฮะ
อืม
ซึ่งก็ แม้ว่าจะไม่ใช้คำว่าจดทะเบียนสมรสนะฮะแต่ก็ ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังนะฮะก็คล้ายๆกันใช่ไหมกิจกรรมการจดแจ้งชีวิตคู่
อืม
มาจดแจ้งชีวิตคู่ทำที่เขตบางรักให้ทางใครต่อใครเนี่ยเป็นสักขีพยานว่า เรามาจดแจ้งชีวิตคู่เป็นคู่รักกันนะนะฮะ โอ้โห ท่านผู้ชมคิดดูแปดร้อยเก้าสิบแปดคู่คูณสองเข้าไป นะ
โอ้โ
แล้วญาติพี่น้องอีกมาวันนี้ใช่ไหมฮะ
ห นี่ ก็เป็นสำนักงานเขตเดียวในประเทศไทยที่คนเยอะที่สุดอะ
โอ้ ใช่ใช่
นะ
ชื่อดีมากนะ
บางรัก
ใช่ วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้พูดถึง บรรยากาศวันวาเลนไทน์นะฮะ ท่านนายกก็ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับก็ได้โพสต์อวยพร วันวาเลนไทน์ปีนี้นะครับ ผมนึกถึงสิ่งที่พยายามผลักดันมาโดยตลอดนั่นก็คือ สิทธิ์ในการเลือกเพศสภาพเลือกคู่ชีวิต ตลอดจนสิทธิในการเลือกประกอบอาชีพซึ่งเป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและไม่เคยทอดทิ้งเพราะผมเชื่อว่าความรักเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนทุกอย่างครับ มักมีคนถามผมอยู่เสมอว่าเป็นนายกมีเรื่องอะไรที่ทำให้ประหลาดใจมากที่สุดผมเลยคิดได้ว่านายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจในการบริหารประเทศแต่อำนาจบริหารเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอจริงๆเพราะผมคงไม่สามารถจะทำทุกอย่างให้สำเร็จได้เพียงแค่มีตำแหน่งหากไม่ได้รับความร่วมมือกับทุกภาคส่วนด้วยผมขอให้พลังแห่งความรักที่ทุกคนทุกฝ่ายมีต่อประเทศชาติแปลงเป็นพลังแห่งความร่วมมือสร้างโอกาสให้ประเทศยกระดับคุณภาพชีวิตให้คนไทยทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน Happy Valentine's Day สิบสี่กุมภาพันธ์หกเจ็ดครับ นี่ฮะ
อืม
นายกเศรษฐาก็สรุปว่าขอให้ ทุกๆคนเปลี่ยนพลังความรักเป็นพลังร่วมมือกันมาพัฒนาประเทศดีกว่า
อืมอืม